นะคุณคุณสมชายบอกปปชที่ก็ตัดมาสี่ล้านเป็นงบงบประชาสัมพันธ์ปปช อืมก็ตัดแค่สี่ล้านเป็นงบประชาสัมพันธ์เท่านั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวกับงบอบรมงบทำหน้าที่อะไรของปปชไม่ได้เกี่ยว
ส่วนงบงบของไอ้พวกไอ้นักการเมืองไอ้ที่ไปโน่นไปนี่ไปไปเที่ยวกันไม่เห็นตัดเลยมีแต่เพิ่มอย่างเดียว
อืม อ๋อไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นอยู่ในแต่ละหน่วยงานแต่ละกระทรวงอยู่แล้วล่ะเขามีของเขาอยู่แล้วล่ะ
ก็ใช่ก็ใช่ที่ที่ของ
อ่าอ่ามัน
คนอื่นเนี่ยตัดได้จริงเลย
ครับ
ก็อย่างกับทักษิณเนี่ยทักษิณเนี่ยโหเอาเงินมาให้พวก
อืมอืม
พวกที่ลูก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 น้องขี้ข้าเนี่ยทำไมให้มาเยอะจังเอาเอาเงินไปไว้ใช้จะดีกว่า
อ๋ออย่าไปเรียกเขาขี้ข้าไม่เอาอย่าไปเรียกเขาขี้ข้าเออเรียกองครักษ์ดีไหมองครักษ์
เออก็ได้ก็ได้องครักษ์ก็ได้โหเอาเงินมาให้เอาเงินตรงเนี้ยเก็บไว้ใช้นะ
อ่าอ่าอ่าก็ไม่รู้มันจริงไม่จริงเพราะว่า เพราะว่าเขาออกมาปฏิเสธแล้วเนี่ยเรื่องโอนเงินร้อยล้านบอกใครจะโอนมาตั้งร้อยล้านผมมาปฏิเสธแล้วนี่ไม่มี
เอาเงินตรงนี้เก็บไว้ใช้ เนี่ยเอาเงินตรงนี้เก็บไปกินในทั้งทั้งชาติเลยเขาไม่เขาไม่ต้องมาเดือดร้อน
อ่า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 
ไม่ต้องลงมาเล่นเนี่ยถ้าทักษิณไม่มายุ่งคนเดียวจบบ้านเรานี่ไม่มีอะไร
โอ้ยเขาเขามีเงินเยอะเขาเขาคงมีบางส่วนเก็บอยู่แล้วล่ะอ่าขอบพระคุณนะคุณสมชายพอดีพอดีเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายอ่ะคุณจีจังฮะคุณจีจังสามสิบสามสิบวิก็แล้วคุณจีจังครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะคุณประจักษ์
อ่าให้สามสิบวิฮะอ้าว
สุญญากาศไม่เหมือนสหรัฐ
อ่าจะ shutdown ไหมอ่ามันจะ shutdown เปล่า
เอ่อ shut up politics
มันละฮะ shut up politics อ่า
อ่า อ่า
อ่า
ทีนี้ถามว่าทำไมไม่เหมือนสหรัฐสหรัฐน่ะมีหนี้สาธารณะร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อย
อืม
แล้วก็ลักษณะนักการเมืองสหรัฐเนี่ยเขาทำเพื่อประชาชน
อืม
ถ้านักการเมืองไทย politics นักการเมืองไทยเนี่ยนะ
อ่า
เขาทำเพื่อเขาคือไม่เห็นประชาชนร้วยสักคนมีแต่
โอ ยนักการเมืองไทยเนี่ยสุดยอดเขาทำเพื่อประชาชนทั้งนั้นแหละทำเพื่อส่วนรวมผมเห็นสัมภาษณ์มาแต่ละคนอ้างชาวบ้านทั้งนั้นแหละคุณจินจังผมไม่เคยเห็นใครบอกว่าผมจะทำเพื่อตัวผมเองเออ
มีมี คุณเห็นนักการเมืองไทยที่เป็น นักการเมืองไทยเป็นเศรษฐีพันล้านใหม่เปล่าห้าเก้าสิบกว่ารายอ่ะ
อืม ไม่รู้สิ
นี่นี่สายนักการเมืองไทยนะ
อ่า
ไอ้ส่วนเรื่องงบประมาณที่ตัดงบประมาณน่ะโอ้ยองค์กรอิสระคุณไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
คือคุณตัดสินเข้าข้างเขาเขาก็ไม่ชมคุณ
อืม
คุณไม่ตัดสินเข้าข้างเขาเขาก็บอกแล้วว่าคุณมาจากคมช
อืม
เลยคิดจะต่อสู้กันคิดจะตัดงบกันอย่างเงี้ยมันจะมีตัดอีกเยอะคุณประจักษ์
ครับ
เพราะว่าเจ็ดอีกเจ็ดปีคุณอย่าลืมนะ
อืม
องค์กร ก็มันมีนักการเมืองคนหนึ่งเขาบอกแล้วว่าเขาจะเอาคืน
อ๋อ
ลูกเขยเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศน่ะ
อ๋อจะเอาคืนมีจะเอาคืนด้วยเหรอ
เขาจะเอาคืนที่ใครที่มันเขาพูดออกสื่อเลยนะ
อ่า ครับ
เราถึงบอกว่ามันต้อง shut down politics คือปิด
อืม
คือไม่ต้องจ่ายเงินเดือนนักการเมืองสักหกเดือน
อืม อ่า
หรือถ้าจะ shut shutdown government เนี่ยนะก็ต้องเอาองค์กรก็คือตำรวจ
อืม
กับทหารทหารบางส่วน
อ่า
ที่มีส่วนไปรับใช้นักการเมืองอย่างนี้ shutdown ได้เอา
อืมแหมก็ทำตามหน้าที่เขาบอกมาทำตามหน้าที่เขารัฐบาล
shut แต่แต่
อ่าเป็นฝ่ายบริหารเขาต้องตอบสนองอ่ะ
แต่ถ้าถ้าทหารที่สามจังหวัดภาคใต้เนี่ยไม่ต้อง shutdown ไอ้ shutdown เลยนะ
อ่าอ่า ครับ
เอาเฉพาะทหารที่เดินตามหลัง
อืมอืมอืม
เดินตามหลังหิ้วกระเป๋าให้นักการเมืองอ่ะนะ
อ่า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 
แล้วก็ shutdown ไอ้พวกตำรวจ
ครับ
ที่ไปค่อย ที่ค่อยเดินอะไรเดินสอพลอนักการเมืองเพื่อต่อรองตำแหน่งอย่างนี้น่าจะชัดดาวเลย
อืมอืมอืมอ่ะ ครับ อืมอืมอืมอ่ะเอาละเอาละขอบพระคุณครับคุณชินจังครับขอบพระคุณนะฮะ
คุณประจักษ์ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันหลังคุยกันใหม่พอดีมันเดินทางมาเลยเวลาที่ควรที่จะเป็นแล้วนะครับขอบคุณ ไอ บี เอฟ ฮาลาลฟู้ดนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการนี้อยู่นะครับแล้วก็ใครที่สนใจจะช่วยบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับวันอาทิตย์นี้เราจะเดินทางลงไปในพื้นที่แล้วนะครับสมทบทุนได้นะครับไปที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับบอกว่า จะบริจาคเงินเข้าสมทบนะครับชื่อหมายเลขบัญชีครับกองทุน ไอ บี ที วี เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับหมายเลขบัญชีจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับไปที่สาขาธนาคารนั่นแหละบอกว่าชื่อบัญชีก็คือกองทุน ไอ บี ที วี เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับหรือใครที่มีอาหารแห้งนะครับหรือจะบริจาคน้ำก็แวะมาที่ ไอ บี ที วี ก็ได้นะครับที่พระรามเก้าตัดกับถนนเอกมัยรามอินทรานะครับหรือไปซื้อผลิตภัณฑ์ ไอ บี เอฟ ฮาลาลฟู้ดนะครับทุกหนึ่งร้อยบาทก็จะหักเข้ากองทุนหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับผมประจักษ์ มะอุษาขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ